เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่าสบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด บู ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ คือ Verse Piece เนี่ย มันไม่มีอัปเดตเทโลมาประมาณ สามสี่ อัปเดตแล้วนะครับทุกคนใครที่อยากอ่านว่ามีอะไรถูกเพิ่มเข้ามานะก็เข้ามาอ่านใน Discord หรือรอดูในส่วนของเอ่อคลิปของผมก็ได้นะครับผมในอย่างเจ้าบอส Ragna ทุกคนจะเกิดทุกๆ สิบ นาทีนะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้เลือดประมาณ สามสิบสี่สิบ trillion นี่แหละ ไม่แนะนำให้ไปตีนะ ถึงจะตีไปมันก็ได้ในส่วนของ Silver Jacket หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง stat มันค่อนข้างที่จะกากกว่า Arnold นะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ชอบถามมาเฮ้ยพี่ผมผู้เล่นใหม่เล่นยังไงก็แนะนำให้มาเล่นในส่วนของอัปเดตนี้นะทุกคน แล้วก็ในส่วนของ Toshiro จะเกิดทุกๆ สาม นาทีนะครับผมแล้วก็จะหายไปหลังจาก เก้า นาทีนะก็จะมีบอสสองตัวในอัปเดตนี้ อันนี้แบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเกมนะครับทุกคนเราจะพามาดูในส่วนของเกาะไม้ เกาะตรงนี้วาร์ปได้นี่เกาะฮาโลวีนอ้อแล้วคลิปนี้ผมขอสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไลค์นะทุกคน ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไลค์ครับ เราจะสุ่มแจกในส่วนของเจ้า Toshiro ดาบใหม่ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Ragna ผมไม่รู้ว่าจะเทรดได้หรือเปล่า ถ้าเทรดได้เดี๋ยวเราจะแจกนะครับผมเป็นในส่วนของพลัง ability อันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า สองอย่างนี้หาได้ยังไง และทำไมมันถึงเหมาะกับผู้เล่นใหม่ ในส่วนแรกนะครับทุกคนมันจะมีในส่วนของ เอ็น พี ซี ที่จะเกิด ทุกๆเท่าไหร่ไม่รู้แต่เมื่อเราเข้าเซิร์ฟมาแล้วเนี่ยมันจะสุ่มเกิดนะครับผมมันจะขายในส่วนของ Title Accessory นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเจ้า Ragna แล้วก็ Toshiro นะในส่วนของ Title นี่ก็ เหมาะกับมือใหม่อยู่นะทุกคนเพราะว่ามันมีในส่วนของ title เจ้าตัวนี้ครับ สิบ ที เอส Division Captain เนี่ยซึ่งมันจะคูณในส่วนของ อี พี ครับบวกในส่วนของ Defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกซอสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เล่นใหม่แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของคริสต์มาสครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์แรกเหมือนกันมันจะคูณในส่วนของ gem แล้วก็ money นะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีหน่อยส่วน Silver Sword หายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งวิธีการซื้อของจากร้านค้าตัวนี้นะครับทุกคนเราต้องมีค่าเงินจิงเกอร์นะ ซึ่งค่าเงินจิงเกอร์เนี่ยมันจะตันอยู่ที่ ห้าแสน วิธีการหาครับทุกคนเราจะสามารถหาได้จากการตีบอส Toshiro ครับ หรือว่าตีบอส Ragna หรือว่าฟาร์ม เอ เอฟ เค ตรงนี้ก็ได้ เลือดไม่น่าเยอะมั้ง มั้งนะ เพราะว่าผมตีเข้าหนึ่ง billion อะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้เล่นใหม่จะตีเข้าหรือเปล่า แต่เราก็สะสมตรงนี้นะครับผมสะสมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้แนะนำให้เอ่อให้ตีให้มันตัน ห้าแสนนะทุกคน เพราะว่าเอ่อ Ragna เนี่ยมันจะใช้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ Toshiro ใช้อีกประมาณแสนหรือว่าแสนห้านี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Accessory ครับ เอ่อจะเป็นในส่วนของ ตัวไหนเอ่ย นี่ทุกคน Silver Ripper Jacket นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเจ้า Ragna นะ ซึ่งแจ็คเก็ตตัวเนี้ยเราจะต้องตี Ragna จนกว่ามันจะตาย ถ้าอยากตี Ragna จริงๆ ให้ไปตีในส่วนของเซิร์ฟ Public หรือว่าเซิร์ฟที่มันมีคนตีเยอะๆนะครับ stat ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก เราเอาแค่ดาบหรือว่าเอาแค่ชุดของ Toshiro ก็ได้นะ Toshiro ก็ตีแล้วได้ชุดเหมือนกันนะครับผม แล้วเราก็ไปตีในส่วนของ Arnold Arnold นี่ตีง่ายกว่านะ แล้วก็ Santa Hat ครับ Santa Hat ทู นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของที่เอาไว้แลกนะครับ จะบวก stat ตามนี้เลย ไม่ได้บวกอะไรดีมากบวกกลางๆนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเจ้าชุด Toshiro อืม อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าทุเอ่อชุดของ Toshiro อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะทุกคน Toshiro ก็ drop เหมือนกันนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นี่ Ragna เลือด ยี่สิบสามสิบ trillion อย่าไปหาตีเสียเวลา นะครับ แล้วก็ชุดไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แล้วก็ Toshiro ครับทุกคน นี่เจ้าตัวนี้จะค่อนข้างที่จะตีง่ายหน่อย เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเลือดเท่าไหร่นะ โอ้เลือดประมาณอ่าสองร้อย สองร้อยกว่า billion นะทุกคน เพราะว่า <laughs> Ragna ผมก็ตีไม่เข้าเหมือนกันนะ นะครับ ก็จะได้ในส่วนของเจ้าจิงเกอร์อะไรแบบนี้มาเยอะนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนจะมีในส่วนของ ซานต้าไว้สุ่มไอเทม ซึ่งเราต้องใช้ในส่วนของเจ้าจิงเกอร์ในการแลก ก็เหมือนกับเอ่อ map เอา One Piece Game เลยครับทุกคนแม่งอีเวนต์เดียวกับเอา One Piece Game ที่เราจะต้องสะสมในส่วนของค่าเงินในค่าเงินหนึ่งเพื่อมาสุ่มไอเทม ในส่วนของ tier สามครับ มันจะ drop เป็นในส่วนของ gem ดูดิ แปดเปอร์เซ็นต์ทุกคน แล้วก็ Exclusive ครับ Scarlet of Crimson แล้วก็เอ่อ of อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาไว้ทำ ability อะไรก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นของเก่า ซึ่งแบบเนี้ยแม่งมีหลายหลาย ability มาก ผมก็ลืมไม่ได้จำได้หมดทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ Exotic ครับทุกคนจะมีในส่วนของ Limit Break Stone แล้วก็มีอูริวแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Miracle แปด Miracle แปด Mirage แปดดิ Mirage แปด นี่น่าจะไว้ทำกิลกาเมสหรือเปล่า ในส่วนของ Mystic ครับทุกคน drop Mimic แล้วก็ Six Eye ทู ฮงเอลคุอะไรแบบนี้นะ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ของน้อยๆครับ แนะนำเล่น อีเวนต์นี้เลย และสำหรับวิธีการหาในส่วนของเจ้า Toshiro นะทุกคน คืออย่างที่เราพูดไปครับว่า เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะสุ่มแล้วก็มันจะหายไปใช่ไหม ทุกๆครั้งที่เราสร้างเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ผมจะให้แนะนำ hop เซิร์ฟเวอร์ ที่ไม่มีคนเอานะครับผมอย่างที่ผมออกเซิร์ฟเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนแล้วผมอยากได้ในส่วนของ Ragna Ragna มันจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Toshiro มันจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่ไปครับ แล้วก็วนไปดูอย่างเงี้ยเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ไอเทมที่เราต้องการที่ผมพูดไปเนี่ยไม่งงใช่ไหม อ่ะสมมุติผมเข้ามาตรงนี้ครับทุกคนอย่างเอ่อเซิร์ฟที่แล้วมันขายแค่ในส่วนของไตเติ้ลใช่ไหมเซิร์ฟเนี้ยมันอาจจะขายในส่วนของเจ้า Ragna หรือว่า Toshiro ก็ได้นี่ขาย Santa Hat แล้วก็ออกเข้ามาอีกรอบนึงครับ ต้องไปเซิร์ฟที่ไม่มีคนนะทุกคนไปเซิร์ฟเพื่อนก็ได้ และอย่างเซิร์ฟนี้เอ่อมีอะไรขายบ้าง Toshiro ไหมนี่ขายในส่วนของ Toshiro Santa Hat ให้ hop อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ในส่วนของ Ragna หรือว่า Toshiro นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage เจ้า Toshiro แล้วก็ Ragna กันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage กันครับผมอยากจะให้ทุกคนมาดูในส่วนของโมเดลดาบ Ragna ครับเอฟเฟกของดาบไม่มี Toshiro ครับเอฟเฟกของดาบไม่มีโมเดล bug ด้วยดูดิคือไม่ใส่ใจในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเลยอย่างน้อยๆครับไม่ต้องมีเอฟเฟกอะไรหวือหวาแค่มีในส่วนของเอฟเฟกของดาบมันก็ยังพอว่าอ้าวอันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะแม่งหมุนให้เองทุกคนโมเดลของ Toshiro ดูดิ ยังหมุนให้เองครับโอ้โหเนี่ยแต่ถ้าเป็นโมเดลของ Ragna ไม่มีหมุน Toshiro หมุนเองอืมมั่วไอ้เหี้ยยิ่งทำยิ่ง <laughs> ยิ่งทำยิ่งแย่อ่ะในส่วนของอ่า skill เอ้ยไม่ใช่ skill การโจมตีปกติครับ damage หนึ่งจุดเก้า billion เป็นไงทุกคนสวยไหม ผมว่าเฉยๆนะไม่ได้ดีไม่ได้แย่กลางๆนะครับผมอ่ะเริ่มต้นกันถ้วย ลิ้นเป็นอะไร skill ตัว Z สิบ billion ครับโอ้ cooldown ครับ สองวินาที cooldown ไวอยู่นะ cooldown ไม่ได้แย่เลยนะครับ spam skill ได้นะทุกคนแต่เสียอย่างเดียวแม่งหมุนให้เองนี่แหละคือ มันเกิดจากอะไรที่โมเดลหมุนเองเฮ้ยทุกคนได้อยู่นะครับไม่ได้แย่นะ skill โอเคเลย skill ตัว X อืมยี่สิบสี่ billion ว้าวทำไม damage เยอะเลยอ่ะ เอ้ยดูดิโอ้โห cooldown ก็อืมประมาณเอ่อหกเจ็ดวิได้นะครับ เอ้ทุกคนสวยอยู่นะ skill ตัว Z สี่สิบสอง trillion เป็น skill move ไม่ชอบเลยครับสำหรับ skill move นะ ตัว C อีกหนึ่งรอบครับ อ่าอ้าว damage หายแล้วเพราะว่าระยะมันน่าจะไกลเกินไป มันอาจจะใช้ในส่วนของ damage ที่พุ่งผ่านนะครับผมแล้วก็ skill ตัว V ครับ เอ๋ skill ตัว V นี่มันต้องเอ่อเข้าใกล้ๆเหรอมันถึงจะสามารถที่จะใช้ได้หรือว่าเป็นท่า counter attack วะ อ๋อ ทุกคนผมรู้แล้ว Toshiro มันใช้ยังไง Toshiro skill ตัว V ครับ มันต้องกดในส่วนของตัว F ก่อนนะ กดขึ้นมาครับ แปลงร่างคาเมนไรดาไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย นี่รูปร่างโมเดล โอ้โห โมเดลน่าเกลียดมาก <laughs> โมเดลโคตรทุเรศเลยทุกคนดูดิ อืมไม่มีเอ่อในส่วนของการลงลึกปีกเลยครับ โมเดลไม่เท่เลยนะ แล้วก็กดตัว V ครับสอง billion อืมต้องกดตัว F ก่อนถึงจะสามารถที่จะใช้ได้ แล้ว skill damage อยู่แค่สอง billion เท่านั้น ช่างมันครับสำหรับ Toshiro เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Ragna ดีกว่า ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นไฮไลท์ของเราหมุนอีกแล้ว นี่ขนาดไม่ได้ขยับอะไรเนี่ย แค่ถือดาบแม่งก็หมุน ต่อมาครับทุกคนจะเป็นในส่วนของ Ragna นะครับผมในส่วนของ Ragna การโจมตีแบบปกติอ้าวตีไม่โดนได้ไงวะ อุ้ย damage อยู่ที่ สิบหก billion แค่การโจมตีแบบปกติ damage ก็เยอะอยู่พอสมควรนะเอ่ออาจมีคนถามว่าผมใส่อะไร ผมใส่ในส่วนของชุดอาร์นอตนะครับ stat ตามนี้นิสัยเผา relic ประมาณนี้เลยนะครับ มันก็เลยตีได้เท่านี้นะทุกคนเป็นไงทุกคน <laughs> ผมเกลียดอยู่อย่างเดียวครับฮิตแรกมันจะตีไม่โดนเว้ยฮิตแรกไม่มี damage ครับ แต่ถ้าเป็นฮิตที่สองอ่ะ มี damage อ่า เกมกากนะครับผมอยู่ที่เกมล้วนๆเลยนะ skill ตัว Z ครับ ห้าสิบสอง billion ได้อยู่นะทุกคน อุ้ย cooldown ไวด้วย ประมาณ สาม วินาทีครับ ไม่ได้แย่นะครับ แต่ถ้าเอาไปสู้กับ Ragna ที่มันเป็นบอสเนี่ย ยังสู้ไม่ได้ คือมันต้องเป็น damage ที่เป็นหนึ่ง trillion ขึ้นไปอ่ะ มันถึงจะสามารถที่จะสู้ได้ แต่อีเวนต์แบบเนี้ย พวกอีเวนต์ฮาโลวีนคริสต์มาสอะไรแบบเนี้ย ผมมองว่ามันเป็นอีเวนต์ที่ boost item ให้กับผู้เล่นใหม่มากกว่านะครับผม skill ตัว X ครับ เจ็ดสิบสอง billion เจ็ดสิบเก้า billion ดีไม่ใช่ เจ็ดสิบสอง cooldown ค่อนข้างที่จะเอ่อนานนิดนึง อีกหนึ่งรอบครับสำหรับตัว X อ่า เป็นดาบเยอะๆ แบบนี้ skill ตัว Z หนึ่งร้อยแปด billion ครับ อีกหนึ่งรอบครับ skill ตัว C อืม ประมาณนี้เลย skill ตัว V ครับ โอ้หนึ่งร้อยห้าสิบสาม billion ไอ้ Ragna นี่มันมาจากอนิเมะเรื่องอะไรวะ ไม่ต้องตอบ ผมผมแค่สงสัยเฉยๆปล่อยให้ผมสงสัยอย่างนี้แหละ ตัว V อีกหนึ่งรอบครับทุกคน จับ ต่อยโปะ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 อืมก็โอเค ไม่ได้แย่ เก่งกว่า Toshiro อีกนะ แล้วก็ตัว F ครับทุกคน มีตัว F ทั้งสองอย่างเลยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด billion ผมว่า Ragna มันน่าจะทำได้ว้าวกว่านี้หรือเปล่าวะทุกคน คือผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยดูในส่วนของอนิเมะแต่เห็นมาเออแซมแซมบ้าง แต่ผมว่ามันน่าจะทำได้สวยกว่านี้นะครับผม แต่อันนี้มัน มันดูดิทุกคน มันดูแบบไม่ค่อยอลังการ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ถ้าทุก ability มันทำแบบอาร์นอตเลยครับ ผมมั่นใจเลยว่าผู้เล่นชอบแน่ๆ แต่ถ้าทำมาแบบนี้มันจะสะสมก็ได้หรือไม่สะสมก็ได้ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่มันก็ต้องมันต้องสะสมอยู่แล้วอะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปตีในส่วนของอาร์นอตกันนะครับ ในส่วนของอาร์นอตถ้าเราใช้ในส่วนของดาบ Ragna skill ตัว X ตีเข้าครับทุกคน ตัวเอ่อ F ตัว F ก็ตาย เนี่ย อย่างนี้เลยอุ้ย หัว what เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันดึงหัวเราออกด้วยเหรอ <laughs> What the fuck bro มีการดึงหัวเกิดขึ้นเฮ้ย เป็นไปได้ไง ขอลองอีกหนึ่งรอบครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ตอนที่เราใช้กับ dummy เรามองไม่เห็นเหรอ ตัว F ครับ โอ้ เอ้า ไม่มีหัวนี่ เอ้า อะไรยังไง อ่ะ ทุกคนนี่ก็เป็นทั้งหมดของอัปเดตคริสต์มาส part แรกครับ เดี๋ยวเราไปรอในส่วนของคริสต์มาส part สองนะ น่าจะมีอยู่ประมาณสอง part นะครับผม ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ อย่าลืมเล่นอัปเดตนี้ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้ ขอบคุณที่ดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย